มันเป็นเรื่องนะครับคุณไปดูคนสวยสมัยโบราณนะครับสมัยคนสมัยหญิงนะ
เอาแบบนี้ดีกว่า
ต้องเขียนขอบตาสีดำ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ขอบตา
อยู่กับผม NAKGV
เนี่ย สมัยกรีกนะฮะต้องอ้วนแซ่บมากเลยนะครับแต่รูปร่างตัวเองให้สวยและงาม
ก็ไม่ได้เจอกัน มาหลายวันแล้วนะครับ โทษทีนะครับ พอดีผมว่าผมกำลังคาทำการ์ตูนอยู่
ต้องทาตา สีขาวซีดและที่สำคัญนะต้องมีเล็บสีด้วยนะครับ
หมกมุ่นอยู่กับการ์ตูนอย่างนั้นแหละ
ต้องใส่ราชวงศ์ฮั่นนะส่วนยุคเรเนซองส์ก็ต้องอวบหน่อยนะอวบแบบ
ไม่เสร็จสักที งั้นวันนี้เราจะมาเล่นโหมดที่3มาแล้วนะครับ
เล็บ สวยๆพูดกัน
โหมดนี้จะเป็นโหมดแบบ
ใน นะครับยุคนี้
แนวยึดฐานกลางนะครับ
ก็ต้องเปลี่ยนจากแบบ เอ๋
ไม่ใช่ว่ายึดฐานตรงๆเลยยึดฐานกลาง
นะครับ จนกระทั่งโลกรู้จักแอโรบิกปี 1980 ที่
ตัวที่เหมาะที่สุดการเล่น
ตั้งแต่เป็น ระดับโลกเนี่ยนะครับ
แบบนี้
คนก็เริ่มรู้จัก
โหมดนี้น่าจะเป็น Engineer
ของการออกกำลังกายแต่เรื่อง
แต่ผมจะเล่น Soldier
healthy นะการออกกำลังกายครับ
Soldier
ส่วนยุคปัจจุบันนี้นะเป็นยุคที่ใช้ได้เลยว่าต้องสุขภาพดีนะครับส่วนจะตัวจะเล็ก
โอ้แหลกแหลกแหลก โหมดนี้ก็จะเป็น
จะ XL XL อะไรต่อ XL แล้วแต่ไม่เป็นไรครับแต่ที่สำคัญนะครับ
โหมดที่เกี่ยวกับไอเนี้ยโอ้ ตอนนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับ
ผมก็จะบอกว่า คนยุคใหม่ต้องสุขภาพดี
ก็อย่าเพิ่งพูดนะว่า
และ
ผมเป็นโควิดอ่ะ
ที่สำคัญนะนางเอกก็อยากจะมีหน้าอกใหญ่
โอ้โอ้แหลก
แล้วก็มี ก้นที่
โอเค
ขาวสวยงามด้วย
โอเคได้อยู่ได้อยู่
ผมก็เสลอไปรู้เรื่องเขาได้ยังไงก็ไม่รู้นะ
และเจอในเกมนี้ก็สามารถเราเก็บจำได้ด้วย เป็นอะไรที่
แต่ว่าบางคนเขาก็บอกว่าเอาใช่
ดีมาก
ความงามมันเป็นเรื่องที่แล้วแต่รสนิยมแต่ว่าการไปประกวดแบบนี้มันมีเกณฑ์มีกฎมีมาตรฐานนะคะ
โอ้โอ้เดี๋ยว มาไหนวะ
แน่นอนครับคือคุณอยากจะไปประกวดเวทีอะไรโลกนี้ก็มีหลากหลายเวทีให้คุณนะครับ
และอย่าลืมนะครับ
อย่างที่บอกฮะ การเปลี่ยนแปลงมาตรฐาน
เข้าไปที่กลุ่ม Discord ผมด้วย
มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงทั้งประเทศนะ ถ้ามันเปลี่ยนแปลงทั้งโมเมนตัม
กลุ่มไลน์ก็ได้อะ
ต้องใช้เวลาถูกไหมครับ
อย่างน้อยๆขอให้เข้าสักกลุ่มอะ
อย่างบ้านเราผมยกตัวอย่างเรื่องชุดนักเรียนนะฮะก็แจกเหมือนกันตอนนี้ก็บอกว่าชุดนักเรียนเป็นไง
ผมขอร้อง กลุ่มไลน์ก็เงียบ
ก็ได้รู้ว่ารู้ว่าประเทศไทยแยกประเทศได้เปรียบนะฮะ
Discord ก็ไม่มีใครเข้ามา
อีกประเภทนึงก็บอกว่าชุดนักเรียนเนี่ยนะมันก็สิ้นเปลืองและชุดนักเรียนก็เป็นสิทธิเสรีภาพของนักเรียนเป็นวัยที่กำลังเรียนรู้เป็นวัยที่ควรจะได้รู้จักตัวตนของตัวเองนะฮะ
นะ เอาแล้วเพื่อนไม่ยึดกันแล้ว อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้เป็น spy
แต่เรื่องใหญ่กว่านั้นนะ
โดน
เรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องกฎหมายบ้านเมืองเนี่ยนะครับกฎหมายบางอย่าง
โอเค เดี๋ยวฮะ อะไรโดนหนึ่ง
กฎหมายบางอย่างก็เปลี่ยนแปลงไม่ทันโลกนะฮะ
อะไร เรียบร้อย เดโมแมนลัดหมดเลย
อย่างเช่น ผู้หญิงนะฮะไม่เลือกใช้นามสกุลสามีเป็นต้นนะฮะหรือการแต่งงานข้ามเพศแบบนี้เป็นต้นนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับไอ้ที่ผมบอกนี่คือเปลี่ยนแปลงรายย่อยรายละเอียด
โอ้ย ไพรุน อะฮะ ล็อกเก็ตหน่อยโอ้
เล็กๆน้อยๆที่เกิดนะสิ่งที่คุณกำลังจะเปลี่ยนเนี่ยคุณใช้ให้ดีนะ
โอ้เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว
คุณกำลังจะเปลี่ยนเกณฑ์มาตรฐานการตัดสินและตินะฮะทั้งโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องใช้เวลานิดหน่อยนะฮะที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนทั้งโมเมนตัมหรือการแก้รัฐธรรมนูญนั่นเองนะครับคุณไปดูนะฮะว่ากฎกติกามารยาทในการ
เกื อบแล้ว กระสุนก็หมดอีก Heavy ก็ติดอีก อะไรฮะเนี่ย
ประกวดนางงามนั้นเขามีอะไรบ้างนะฮะ
เฮ้ยฮัลโหล Heavy
อย่างที่หนึ่งนะเขาก็ยังมีเรื่องอายุใช่ไหมครับว่าอายุต้อง 18 ปีขึ้นไปถึง 27 ปีนะอย่างน้อย
ไปฮะ ยึด
ขึ้นไปนะไม่เคยแต่งงานไม่เคยมีลูกนะครับ
อย่างน้อยๆก็ เกมนี้ใช้ประมาณ
จบม.6 มาแล้วนะครับไม่มีประวัติพัวพันกับยาเสพติดประวัติอาชญากรรมอะไรพวกนี้นะครับ
3 ถึง 4 นาทีนะครับ เวลาเล่น
แต่ที่ผมพูดทั้งหมดนี่นะน้องแอนชิลีเขาผ่านเกณฑ์นี้หมดนะครับแต่หมายความว่าไงนะที่หมาย
เขาอย่าง
แม้จะผ่านเกณฑ์นี้แล้ว คุณก็ยังเจอมาตรฐานเรื่องค่านิยมอยู่นั่นเอง
เฮ้ย นี่ไพโรนเหรอ ไพโรนเหรอฮะไพโรน เออ มันจะลากหัวของคอหัวแล้ว มันจะลากหัว มันจะลากหัว อเมริกัน Medic Medic ช่วย Soldier ด้วย Soldier ต้องการเลือด Soldier ไม่ได้อยู่ดำรงด้วยอาหาร Soldier อยู่ดำรงด้วยเลือด <laughs>
1748
จ้าจ้า เฮ้ยปากปากปากโลนึง โอเค rocket jump ตัวเองด้วยนะประเด็น โอ้โห Sentry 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 จำได้แล้วไอ้ป้อมปืนนี่ชื่อว่า Sentry โอ้ ตั้งป้อมปืนแล้วจากนั้นก็ยิงยิงมันยิงมัน ไม่ Sentry ลูกพ่อ ไปฮะไปตั้ง sentry ใหม่ เดี๋ยวตัวเกมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่างนะครับ อ่ะฮะ ทิ้ง airdrop โหมดนี้ผมเคย ไลฟ์สดไปแล้วนะ มาดิ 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 ห้ามทำกับ sentry ผม sentry ผมมันอันตรายเกินไป ไม่มีใครสามารถพังมันได้ แต่คนจะตัวตายก่อน เออ Engineer นี่ไม่ค่อยอึดเลย แล้วมาพักป้อมอะไรข้างล่างนั่น โอ้พระเจ้า ปวดหัว <laughs> ปวดหัวเลย โอ้ย เฮ้ย เอามัน เอามาสเกลนั่นแหละ
ก็มีค่านักแห่งชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
อ่ะ
เป็น
Medic ฮิว นั่นแหละเรียบร้อย เอ้ยเดี๋ยว Engineer เสียงไม่ใช่แบบนี้ดิ นั่นมันเสียง Heavy ไม่ก็ Soldier อะไรเนี่ย โอ้โห เย่ อยู่อันดับ2 top ผมอยู่อันดับ2เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย Your score ต่อไปเล่นอะไรดี Soldier เหมือนเดิมแล้วกันนะ Soldier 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 อ่ะฮะ โอ้โหแป๊บเดียวฆ่ากันแล้ว มาเลย <laughs> บุรุษนัดสุดท้าย เอออะไรอะเอาไงเอาไงอะ เอาไงอะ N N G มาแตก เฮ้ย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  อเมริกันนะ ไพโลของมัน <laughs> Medic เอาเข็มจิ้มท้อง ไปฮะ อเมริกันปะทะเฮ้ยก็ไม่ติด Medic เข้ามา โมโนโครม <laughs> ตาย ตายพร้อมกันด้วย เล่น Medic หรือเปล่าวะ spy ดีกว่ามา spy วิ่งเร็ว <laughs> กดเล่นเพื่อ อ่ะฮะ ชุบปุ๊บปุ๊บ อี อ่ะ เฮ้ย <coughs> เกือบแล้วอะไรวะ เขามันไพโล ไม่ไหวเลยสักคน Demoman นี่แหละมา ฉันจะมาขายโรตี โรตีสด ฉันจะมาขายโรตีสดเรียบร้อย Thank you medic เฮ้ย นั่นว่าละ ผมเดาอะไรไม่เคยผิด เอากระสุนมาเอากระสุนมา อ่ะฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหสองทางเลย เดี๋ยวเจอ Heavy แล้วกัน Heavy in God จะเดินโคตรช้า ทำอะไรสักอย่าง Heavy ก็ช้า เอ้า มาดิ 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 อ่ะฮะอ่ะฮะ อู้เกือบแล้วอีกนิดเดียวเชียว มาดิ มาดิ เฮ้ย Medic กับ Heavy Medic กับ Heavy Medic กับ Heavy แต่ตอนนี้กระสุน Heavy จะหมดแล้ว เฮ้ยโอ้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย spy spy engineer engineer หัวกระสุน Engineer ในเวอร์ชันนี้ไม่มี dispenser เลยเว้ย ไม่ได้ใจอ่ะ อู้อะไรวะ ได้แต่ sentry เห็นไหม Engineer ก็ไม่จำเป็นเมื่อต้องหนีกัน มาดิ มาดิให้ medic medic เป็น spy spy ของ medic spy ของ medic โอเค medic Medic ตายเพราะ Pyro 007 มาดิ มาดิ ถึงจะเลือดไม่เต็มแต่ก็ห้าวได้นะไอ้น้องว้า <laughs> spy วิ่งมาเลย sniper คือ spy Sniper คือ spy Heavy เอ้ย เกือบเกือบ นี่เอออะ sniper ซูมแล้วมันวิ่งเร็ว ไม่ใช่ละ มาฮะ มา medic เก็บกระสุนมาด้วย AI โคตรโง่เก็บกระสุนมาด้วย เอา spy นั่นอะไรยิงมัน Medic ไม่สามารถฮิวตัวเองได้ เสียใจด้วยนะน้องอ้า วู้วู้ นั่นแหละ อียก มานี่ อ้าว ให้ตายซิ พระเจ้า เดียว นั่นไงว่าแล้ว วิ่งเร็วแปลกๆวิ่งเร็วแปลกๆอะไรเนี่ย เฮ้ย เออเกือบเกือบเกือบไป ลึก นั่นแหละเรียบร้อยเอากระสุนมา Heavy ปะทะ Heavy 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 ก็ปะทะ Heavy Heavy ก็ปะทะ Heavy มันจะฆ่ากูแล้ว โอ้ โอ้ เออตอนนี้จะแพ้แล้วห้ามแพ้ เฮ้ย พันเองที่พาเดินเร็ว เอาพระเจ้า ไม่แพ้แล้ว ไม่ งั้นก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เอ้ยในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ